สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนมัธยมสาธิตวัดพระศรีของเรานะคะ วันนี้เรามาค่ายอะไร
มาค่ายผู้นำเย
ค่ายผู้นำใช่เราจะไปบางกระเจ้ากันนะคะ
้
ตอนนี้หกโมงยี่สิบสี่แล้วนะคะ เราจะขึ้นรถประมาณ
เจ็ดโมงใช่
เจ็ดโมงใช่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนขึ้นรถนะคะ
ไปเย้ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถบัสแล้ว เรากำลังจะไปที่ไหน
ไป บางกระเจ้า
เอ้ยไปบางกระเจ้าใช่
บางกระเจ้า
เจ็ดโมงเจ็ดนาทีรถยังไม่ออก เพราะว่าเราเพื่อนเช็คชื่ออยู่ ใช่
เราจะถ่ายระหว่างเดินทางให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง
ใช่ ใช่ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากครั้งแรกที่ไปบางกระเจ้าเลยทุกคน โอเคอ่ะหนึ่งสองสามเจอกัน
ใช่ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่
บ้าง ปลูกป่าอะไรสักอย่าง
บางกระเจ้า ปลูกป่าที่บางกระเจ้านะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นคันข้างๆ
อะไร
คันข้างๆตอนนี้กี่โมงแล้วนะ
ไม่รู้อะ
กี่โมงแล้วอะ
คือไม่รู้อะ
แปดโมงกว่าๆนะคะทุกคนเราจะไปปลูกป่ากันเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปปลูกป่าด้วย
จะไปปลูกป่า
ใช่เราจะไปปลูกป่า
จะไปป่าปลูก
สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้เราอยู่กับ
นี่เราถึงแล้วเหรอเนี่ย
เราถึงแล้ว
บางกระเจ้า
ถึงแล้วกี่โมง
ถึงแล้วตอนนี้เป็นเวลา
เราเราถึงแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงที่ที่เราต้องไปไง
ยังไม่ถึงอันนี้อันนี้อันนี้เราคือเรามารอ
ใช่เพราะเขาบอกว่าเราต้องนั่งรถต่อไปอีก
นี่ครับตอนนี้เวลาประมาณแปดโมงหกนาที
เอ้ยนี่ใครอ่ะ
คนหล่อ
ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะทุกคนเราอยู่กับโมนะคะแล้วก็เราอยู่กับ
หัวหน้าฝ่ายของเรา
นี่น่ารักมากเลย
มองไม่เห็น
ค่ะแล้วก็สัมผัสได้ถึงความธรรมชาติมากแล้วเราก็เจอสัตว์หลายชนิดเกิน
ใช่ แล้วก็เย็นมาก เพราะว่าฝนเพิ่งตกแล้วแบบต้นไม้เยอะมากเขียวตอนนี้ก็ปล่อยๆอยู่
ฝนตกอีกแล้ว ใช่เราจะเป็นไข้กันไหมทุกคน
ใครที่ชน ใครที่ชน
ไข้ที่เชิญ เดี๋ยวเราพาทุกคนจะไปดูสัตว์กันนะคะว่า
ไม่มี เจอแล้วค่ะหนึ่งตัว
อันนี้ตัวอะไรเอาเล่นกันเองไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราพาไปดูสัตว์กัน
เป็นสัตว์สงวนนะคะ
อันนี้คือไก่กุ๊กกุ๊ก
กุ๊กกุ๊ก
กุ๊กกุ๊ก อันนี้อะไรเนี่ย
แฮ่
ตัวอะไรเนี่ย
งอน
อ่ะเราก็เดินไปต่อ
นี่นะคะ มันหมุนกล้องยังไงวะหมุนไม่ได้เหรอกูต้องถ่ายอย่างนี้
ใช่
ดูไก่ อันนี้ตัวอะไร
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ไก่อันนี้คน
อ้าวเหรอ โอเค
ไม่ใช่คือมันไม่รู้ต้องถ่ายอะไร
เราต้องพูดอะไรอ่ะ
ไม่ใช่เราต้องพูดอะไรใครรู้ใต้คอมเมนต์
ใครรู้ว่าต้องพูดอะไรให้พิมพ์ลงมา
คุณรู้ไหมว่าไก่กว่ามันจะโตได้มันต้องใช้เวลาประมาณกี่ปี
กี่ปีครับพอน
ไม่รู้อะไรถามนี่ไง
เอา
คือปกติแล้ว
เอาปิด vlog
ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับคณะกรรมการนักเรียนปีการศึกษาสองห้าหกแปดและที่นี่คือศูนย์การเรียนรู้บางกระเจ้า ตอนนี้นะครับเป็นเวลาประมาณแปดนาฬิกาสิบหกนาทีแล้ว ตอนนี้เรียกรวมตัวแล้วครับ แล้วเจอกันนะครับ
โอ้ ระวังนะลูก
A few moments later.
Slowly please. ไปลูกเดินไปนู่นเลย
ตอนนี้ทุกคนกำลังไปปลูกป่ากันนะคะ
ปลูกป่าเสร็จแล้ว
ปลูกป่าส่วนพวกเราปลูกป่าเสร็จแล้ว อันนี้คือเท้าของพวกเรานะคะทุกคน หลังจากการไป
ทัวร์เขาจะให้เราขึ้นเหรอ
เราต้องตาม
เฮ้ยเฮ้ยอยากเป็นอัมพาตเฮ้ยอยากเลือดสาด
แสดงว่านั่นมันอยู่หลังใช่ไหม
อะไรไม่ใช่ เราล้างเท้าเสร็จแล้ว
ใช่ล้างเสร็จแล้ว
ดูเท้า เห็นปะ ฮัลโหล ตอนนี้เราถึงตลาดน้ำแล้วนะคะ เรากำลังเดิน อยู่ตรงท่าเรือใช่ไหมวะนั่นแหละ เราจะไปดูนะคะว่าจะมีอะไรน่าอร่อยน่าอิสปัง อันนี้อันอันนี้เช็คอินอยู่เหรอ
Come fly with me free Wi-Fi Hello everybody ห้าบาท
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก็เหมือนแบบเป็นของแบบชุมชนนะทุกคน แบบพวกแบบงาน handmade อะไรเงี้ย ไม่รู้อ่ะ แล้วก็เจ๋งดี วันนี้เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวกัน อันนี้ร้าน ตอนนี้เราฝากตัวไว้กับเพื่อนนะ เราก็จะไปหาน้ำหวานกินกัน อร่อย
น่ากินมากเลยอ่ะ ร้อน
ร้อน สวัสดีทุกคน ตอนนี้เรากลับมาจากไปเดินทางไกลเมื่อกี้แล้ว
เดินทางไกล
เออ แล้วเราก็จะมากินก๋วยเตี๋ยว กลับมากินก๋วยเตี๋ยวกัน อือหมดแล้วมั้ง
อันนี้ของเราเป็นบะหมี่หมูตุ๋นนะคะ
ตอนนี้ของเราเป็นเล็กหมูหรูไหม โอเค เราจะไปกินก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะมากินไอ้พวกของที่เราซื้อมา นี่อันนี้ข้าวโพดอบเนยเลยกว่า
คนว่าอร่อยไหม อร่อยกดหนึ่ง อร่อยแน่กดหนึ่ง
Two hours later.
A few moments later.
แล้วอ่ะ อันนี้แล้วก็กำลังเดินกลับนะคะทุกคน คือแบบเหนื่อยมาก
แอบนงแอบเหนื่อยนะทุกคน
เหนื่อย ตอนนี้คือเราแยกกับฟ้าเพราะว่าฟ้าอยู่สีเขียวเราอยู่สีชมพู ใช่
คนอื่นกันทำไม
ตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้ว เดี๋ยวเจอกัน จัดไปพี่ชาย บ๊ายบาย
จะไปวิชาเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็คือเราทำกิจกรรมทั้งหมดเสร็จแล้ว แล้วตอนนี้เรากำลังจะกลับโรงเรียนนั่นเอง คือสภาพอุบาทมาก
เฮ้ยเรามา recap
สภาพอุบาทมาก
กิจกรรมกัน
อืมกิจกรรมกัน
กิจกรรมแรกไอไอเนี้ยแล้วก็ผูกขา
เออ อันนั้น อันนั้นไม่ได้เล่น เพราะว่าใส่ Converse มาแล้วแบบพื้นมันแข็งมากก็เลยแบบ ไม่เล่นดีกว่าอะไรเงี้ย เจ็บเท้า
ส่วนนั้นทุกคนเราคิดว่าความสามัคคีสำคัญที่สุดเนี้ยถ้าไม่สามัคคีนะคะ
สีที่ชอบ สีที่ชอบคือสีอะไร สีมะขามสามัคคี
สีมะค่าสามัคคีค่ะ
แล้วก็ฐานที่สองมันเป็นอะไรวะ
อ่ะกูเอาที่นึกได้นะอ่ะสมมติว่าปลาดอกอ่ะ
ปลาดอกเหรอ เออ อันนี้ปลาดอก คือตอนที่เล่นอ่ะ คือเขาให้เล่นสามรอบใช่ไหม แล้วคือรอบแรกอ่ะ คือคือแบบเครียดมาก เพื่อนเพื่อนแบบกดดัน ก็เลยแบบเก็บของไปหมด แล้วก็ปาสรุปปาพลาด แต่ว่าพอตาที่สองตาที่สามอ่ะ คือแบบถือของไปด้วยเพราะแบบในใจตอนนั้นคือกูไม่เอาอะไรแล้ว
อืม
แต่ว่าดันปาได้คะแนนเยอะมาก งงไปหมด
ส่วนเรานะคะทุกคนปล่อยจอยมากเพราะว่าหัวหน้าของเราบอกว่าไม่เป็นไรไม่คิดอะไรเยอะนะคะตอนแรกหัวหน้าไม่เครียดหลังๆเริ่มบอกแล้วว่าต้องชนะนะ
โอ้ยตาย
เครียดว่ะนั่นแหละทุกคนถัดมาอันที่สามอ่ะสมมติว่าเป็นอันไอ้นั่นน่ะขี้ผลไม้อ่ะ
อ๋อขี้ผลไม้ อันนั้น
โคตรเครียดเลย
สีเราไม่ได้สักลูกเลย เพราะว่ามันไม่สามารถเคลียร์ไม่สีมะคากันเลยอะ
เครียด ใช่มันไม่มีสีอ่ะสีมะขามทุกคนอันนั้นมันต้องใช้ควบคุมอารมณ์ด้วยนะคะไม่งั้น
ใช่ คือแบบโหถ้าถ้าเกิดสนิทกันคุณน่าจะด่ากันไปแล้ว
สติแตกเลย
ต่อไป
อันปิงปอง
อะไรอะ เออไออันที่อะไรให้แบบเลี้ยงลูกปิงปองอะคือคือคือดูดิเดี๋ยวนะคือคือเรียงจนแบบมีแผลอะ <laughs> ก็โคตรงงเลยมาได้ไงวะ
ทุกคนแต่ว่ามันเป็นเกม basic ก็ถือว่าโอเคอยู่มั้ง
ใช่อืมก็ก็กิจกรรมก็รู้แล้วก็โอเค
เกม เกมทั้งหมดก็ให้เจ็ดเต็มสิบอ่ะทั้งหมด
ใช่ให้ให้เจ็ดเต็มสิบคือเหนื่อยมากร้อนแบบมันชื้นแล้วก็ฝนแบบตกปล่อยๆอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แล้วคืนนี้จะมีอะไรไหมนะไม่รู้
ก็มีก็มี
มีแต่ไม่บอก
ไม่เอาเดี๋ยวไปรอดูกันจัดไป
Three hours later.
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ใน Leader Party คืนที่สองและตอนนี้เราอยู่กับนิวจิ๋วนิวจิ๋วอันนี้ขวัญนะคะเป็นผู้สนับสนุนของฝ่ายกีฬาและนันทนาการนะคะ ครับผม เมื่อกี้ เราขึ้นไปร้องเพลง เราขึ้นไปร้องเพลงจิ๋วจิ๋วมาสามเพลง แล้วก็เพลงโฟร์มดอีกหนึ่งเพลง แล้วดูเสื้อที่เราใส่ อันนี้เป็นเสื้อจุฬา อันนี้อีวานเคสิ เราขึ้นไปเต้น
ไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ ไม่รักไม่ต้องมาโชว์ว่าฉันสบายดีไหม
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้
ตอนนี้เราทำกิจกรรมเสร็จแล้ว
ตอนนี้สี่ทุ่มแล้วค่ะ
สี่ทุ่มสี่ทุ่มแล้วเหรอ
สี่ทุ่มแล้วจริง
สี่สี่ทุ่มแล้วโอเค ตอนนี้ยังไม่ได้ลบหน้า ยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อยังไม่ทำอะไรเลย
ๆวันนี้ enjoy มาก ใช้ชีวิตคุ้มมากวันนี้
ใช่ใช้ชีวิตคือเหมือนแบบชีวิตนี้ไม่เอาอะไรแล้ว จริง
แค่วันนี้วันเดียว
อืม
จำบ้ามากทุกคน
แล้วก็คือเขาให้ตื่น กี่โมงก็ได้แต่ว่าเจ็ดโมงครึ่งต้องลงไปกินข้าวเพราะฉะนั้น
ใช่
คืนนี้เราจะเล่นเกมให้ระเบิดเลย
ใช่ใช่ใช่ทุกคน ทุกคนที่ดูคลิปนี้ทำอะไรอยู่ เม้นไว้
ไม่อยากรู้ดูใต้คอมเมนต์
อยากรู้ดูใต้คอมเมนต์
โอเค เราขออนุญาตไปอาบน้ำ
ล้างหน้า
ไม่ใช่ไม่ใช่อาบน้ำ
ล้างหน้าแปรงฟัน
ไม่อาบแล้ว ไปล้างหน้าแปรงฟัน เพราะว่าอาบน้ำมาแล้วไง
อ่าใช่ใช่
เออไปล้างหน้าแปรงฟันก็พอเราก็จะกลับมาบุ้ม
ใช่ทุกคน
ทุกคนฝันดีนะ
สวัสดีค่ะ
Two, day three.
ตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้หกโมงสี่สิบห้าแล้วทุกคน
ก็ยังไม่ได้แต่งหน้าแต่งไม่เสร็จเลย
เพราะว่าตื่นไปอาบน้ำแล้วนะคะทุกคนง่วงมาก
จริงตอนนี้ตอนนี้ยังง่วงเลยอะเป็นลม
วันสุดท้ายแล้วทุกคนเราต้องสู้ไปด้วยกัน
ใช่วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ
ปวดแขนมาก ปวดแขนปวดขาจัดเลย
อืม แล้วก็วันนี้มันมีกิจกรรมอะไรปะ
สามโมงเลิกสามโมง
เริ่มสองโมงโอ้ my god
โอ้ คนทำไมเขาถึงให้เลิกสามโมงทุกคนรู้ไหม
แม่
ไม่รู้เหมือนกันถึงถาม
วันนี้กิจกรรมอะไรเลิก
โอเคทุกคน อันนี้นะคะ เราอยู่คนเดียวเพราะว่าคู่หูเราแยกไปกินข้าวนะคะ อันนี้คืออาหารของเรา อันนี้คือไข่ตุ๋นแล้วก็อันนี้คือต้มข่าไก่ เพื่อนบอกว่าอร่อยไหมอร่อยอร่อยไหม
อร่อยมาก
มาก
อร่อยไหม พูดอร่อยไหม ทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวไปกินข้าวแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราพาไปทำกิจกรรมนะคะ กินข้าวยังคะ
กินแล้วค่ะ
กินแล้วค่ะ อร่อยไหม
อร่อย ไปกินเลย
โอเคทุกคน
เลยค่ะอร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยมากเราเจอคู่หูแล้วนะทุกคน
เลย
เราไปดูกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นภายในวันนี้กันนะคะ ถ้าโดนกล้องขึ้นมาหามาก
กล้วยกล้วยกล้วยส้มส้มส้มแล้วก็มะละกอกล้วยส้มอ่ะสี่คนนี้เข้าไป
เหี้ยแล้ว ไม่เอาไอ้แดงๆคืออะไร
ไอโม โม สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้จบค่ายแล้วได้เกียรติบัตรมาแล้ว
กาญจนบุรีมีคนรออยู่เขาบอก
ได้เกียรติบัตรมาแล้ว
เอาพรุ่งนี้เอาพรุ่งนี้
คืน คืนนี้เราไม่มีเพื่อนทุกคน
กลับใครกลับยังไงลูกมาเลย
ทำไมอ่ะ เพราะว่าเราไม่ได้นอนนี่แล้วไง
ดีมาก
เดี๋ยวพรุ่งนี้มีเพื่อนนะพรุ่งนี้มาโรงเรียน
เราพรุ่งนี้มาเราเรียนโอเคทุกคน
มีใครผิดชื่ออีก
สนุกมากๆเลย
เมื่อกี้เหมือนอ่านแล้วผิดคนหนึ่งอ่ะ
กลับบ้านนะขออนุญาตกลับบ้าน
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์นะคะ
มีมีเหมือนมีคนหนึ่งที่ชื่อผิดที่ครูอ่านอ่ะจำไม่ได้ชื่ออะไร
ถล่มไลค์ถล่มไลค์
เหมือนนามสกุลผิด
บ๊ายบาย
อย่าถล่มแชร์
อ่ะรุจิรุจิชัยเวชใช่ไหมรุจิเวช